สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่ง Coin ครับผมวันนี้ครูโด่งจะมารีวิวเหรียญให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญ5บาทของรัชกาลที่ 7 นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญ5บาทชนิดนี้ก่อนนะครับ นี่คือเหรียญ5บาทนิกเกิลนะครับ วาระที่ 6 วันเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกนะครับ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 7 ของ เรานะครับ มาดูลักษณะของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงชนิดราคา5บาท ทองแดงนี่ก็จะอยู่ที่ 75% นะครับแล้วก็นิกเกิลก็จะอยู่ที่ 25% มาดูวงขอบนอกนะครับวงขอบนอกก็จะเป็นลักษณะของเฟือง จักร ละเอียดนะครับโดยรอบเหรียญ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหรือว่าความโตของเหรียญ ก็จะอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 12 กรัม เหรียญนี้ก็ยังเป็นเหรียญ UNC นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ น่าสะสมอีกเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันราคาไม่สูง มาดูลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับ กลางเหรียญ จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาประชาธิปกนะครับพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ เบื้องล่าง มีข้อความว่า 10 ธันวาคม 2475 ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกนะครับ เบื้องล่างมีข้อความว่า พระผู้พระราชทานอธิปไตยแก่ปวงชนชาวไทย โดยมีจุดกลมนะครับ คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนแล้วก็เบื้องล่างเอาไว้ มาดูด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับ ด้านหลังเหรียญ บริเวณกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระปรมาภิไธยย่อนะครับปปร.ไขว้กันนะครับ ภายใต้พระมหามงกุฎภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับด้านขวา มีข้อความว่าประเทศไทยเบื้องล่าง ด้านซ้ายมีข้อความว่า 2523 เหรียญนี้เป็นเหรียญของ รัชกาลที่ 7 นะครับแต่ว่าผลิตในของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2523 นะครับ เบื้องล่างด้านขวานะครับมีเลขบอกชนิดราคา 5 บาท วันครบรอบนะครับ พุทธศักราช 2523 วันที่ประกาศใช้ 24 พฤศจิกายน 2523 จำนวนการผลิตถือว่าเหรียญนี้ผลิตมาไม่มากนะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 2,113,000 เหรียญเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นเหรียญมาผลิตไม่เยอะนะครับ ประกาศนะครับในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 97 ตอนที่ 179 ลงวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ 2523 นะครับ โดยกรมธนารักษ์ ถือว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ ปัจจุบันราคาก็ลงมาเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ถ้าเมื่อปี 2559 นะครับครูโด่งได้มาถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็ ตกอยู่ที่ 100 บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ ประมาณ 40 บาทครับ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาไม่สูงราคาไม่แพง ก็สามารถสะสมได้แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะซื้อจะหาอะไรจะใช้เงินอะไรก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการ เลือกซื้อเลือกหาหน่อยนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้นะครับฝากข้อคิดเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆ ในทุกหนึ่งการกระทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะครับจะมีคนตัดสินคุณอยู่เสมอ แต่จงทำถ้าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง เป็นประโยชน์กับคนรอบข้างของคุณหรือเป็นประโยชน์กับองค์กรที่คุณอยู่นะครับ เพราะว่านั่นหมายถึงคุณค่าของตัวคุณเลย ครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่ง Coin ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ที่มีอยู่ในช่อง สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ